สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมอเตอร์ไซค์ทุกคนนะครับกับการบิ้วมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้จะไม่ดูสภาพของเวฟ 110 ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มา1คันนะครับเอามา บิ้วใหม่นะครับตัวนี้ เครื่องยังพอสตาร์ทติดอยู่นะครับเครื่องนี้แล้วก็อุปกรณ์ ภายนอกน่าจะพังหมดแล้วครับกรอบ สภาพกรอบก็ ใช้ลวดมัดอยู่ ไปหมดแล้วนะครับระบบไฟก็เดี๋ยวไล่กันอีกทีนึง แล้วกรอบจะแตกหมดแล้วทั้งจะเป็นกรอบสีดำแล้วก็เฟรมภายนอก แล้วก็เบาะก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้เป็นเบาะรีไซเคิลนะครับเบาะ ใหม่นะครับทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น รุ่นใหม่ล่าสุด ใช้ถุงปุ๋ยทำนะครับ ข้างในก็สนิมนะครับมีละเขอะ กุญแจน่าจะใช้ไม่ได้แล้วไปหมดแล้วครับอันนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ผมก็ไล่สั่งอะไรแล้วนะครับสำหรับชุดนี้เวฟ 110 ตัวแรกนะครับ ส่วนไฟตัวนี้ก็น่าจะเป็นไฟตัวตาเพชรนะครับตัวนี้ เป็นตัว 2001 ตัวนี้แล้วก็ส่วนจริงๆของมันเนี่ยจะเป็นตัว 99 นะครับ P99 ก็เดี๋ยวจะใช้เจ้าของบอกใช้ไฟเดิมไปก่อน เป็นไฟตาเพชรนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนไฟทุกอย่างน่าจะเปลี่ยนหมด นะครับคอก็น่าจะดัดใหม่นะครับแล้วก็ ตั้งศูนย์ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคอใหม่ ไฟท้ายก็ไม่มีนะครับตัวนี้ ไปหมดละ ล้อเลอะก็ต้องถักใหม่นะครับ แล้วก็ท่อก็แตกนะครับตัวนี้น่าจะแตกไปแล้วเห็นเสียงดังมาก เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับหลังประกอบ เสร็จนะครับจะได้เพื่อนๆมาชมกันว่าสภาพสวยแค่ไหน โอเคไหมสำหรับการบิวเจ้าเวฟ 110 ตัวแรก จริงๆแล้วมันเป็น 110 นะครับอันนี้มันเป็นเขาเปลี่ยนเป็นรอบแล้วเฟรม เป็นของเฟรมของ100นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาใส่เฟรมของเดิมเป็น 110 เหมือนเดิม อุปกรณ์เปลี่ยนใหม่หมดก็เยอะอยู่ครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็มา รีวิวกันอีกรอบนึง สำหรับปิดจ็อบหรือเสร็จงานกันนะครับ
Dude, crap!
เห็นเลยครับเพื่อนๆหลังจากการเรา ถอดกรอบออกทั้งหมดนะครับของเดิมแล้วก็ทำการล้างอัดฉีด สิ่งสกปรกและก็โคลนออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการพ่นสีใหม่นะครับผม ก็พ่นตั้งแต่เครื่อง ยันโครงนะครับแล้วก็ขัดสนิม สิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกออกนะครับ แล้วก็พ่นสีรองพื้นแล้วก็ สี ปกติเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ แลกเกอร์ด้วยนะครับก็เป็น3ชั้นนะครับ หลังจากนั้นสีแห้งแล้วก็มาทำการประกอบอะไหล่ที่เราสั่งมานะครับชุดแฟริ่งทั้งหมดนะครับที่สั่งมา เราก็เริ่มประกอบแล้วนะครับผม สำหรับอะไหล่ของรถเจ้าเวฟคันนี้นะครับ110ตัวแรกเนี่ย จะเปลี่ยนเกือบทั้งคันนะครับของเดิมก็จะไม่มีบังโซ่มานะครับ แล้วก็พักเท้าก็ไม่มีนะครับลูกยางเปลี่ยนใหม่หมด รวมถึงกุญแจ แล้วก็เบาะนะครับเบาะก็หาเบาะแท้ไม่ได้ก็เลยซื้อเบาะปาดมาใส่นะครับก็เลยซิ่งเลย ในส่วนของล้อไม่ได้พ่นสีใหม่นะครับก็คือซื้อสำเร็จมาเลยครับล้อ สีทองนะครับทั้งหน้าหลังแล้วก็ดุมก็เป็นดุมกระจกนะครับก็คือเขาเหมือนกับพ่นสีเงามานะครับน่าจะชุบมานะน่าจะเงา แล้วก็ในส่วนของกระจกก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ชุดเรือนไม้สายไม้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เฟืองไม้ ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดน้ำมันเครื่องถ่ายใหม่นะครับ ส่วนเครื่องผมก็ได้ทำการ คว้านนะครับ แล้วก็อัดลูกสูบใหม่นะครับ เปลี่ยนแหวนใหม่ เพราะว่าก้านก็ยังใช้ดี ก้านก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหา ก็เลยเปลี่ยนแค่คว้านกับใส่ลูกสูบใหม่นะครับ ส่วนวาล์วก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีการรั่ว ก็เลยใช้ของเดิมก่อนนะครับ ในส่วนของคาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นซื้อแค่ชุดซ่อมมานะครับ เพิ่ม O-ring แล้วก็ ลูกยางต่างๆนะครับ แล้วก็ชุดน็อตใหม่นะครับ น้ำมันจะได้เดินสะดวกนะครับ และอากาศจะได้เดินได้ดีด้วยนะครับผม ในส่วนของกรองอากาศก็เปลี่ยนใหม่นะครับผม ก็รู้สึกว่าหลายรายการนะครับ เยอะมาก รวมถึงเจ้าเบาะนะครับ ตัวล็อกเบาะเนี่ย ที่เป็นตัวเขี้ยวล็อกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายใหม่นะครับ แล้วก็ตัวแฮนด์คันเร่งสายคันเร่งเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่า สายคันเร่งเก่าน่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันฝืด ถึงใช้งานได้ก็ไม่อยากให้ใช้ตัวเก่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคันเร่งค้างมาเนี่ยอันตรายนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์บางตัวอย่างเช่นน็อตไม่มีก็ได้ทำการตาบเกลียวหรือเชื่อมใหม่นะครับ อย่างตัวชุดแฟริ่งที่ยึดมากับไอ้ตัว บังโซ่นะครับ มันก็จะหักตัวเขี้ยวล็อกน็อตนะครับ ก็ทำการ เชื่อมแล้วก็ใส่ตัวยึดใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นการประกอบก็คือผมทำเองแล้วครับ แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเรามีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ครบอยู่แล้วเราก็สามารถทำได้นะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มอเตอร์ไซค์เครื่องมือไม่เยอะ เพื่อนๆที่หัดทำมือใหม่ก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ เริ่มจากรถที่สภาพไม่แย่มากก็เลยนะครับ แล้วก็ทำการบิ้ว ครับ ส่วนรถที่สภาพเยอะๆเนี่ยก็ สะสมประสบการณ์นะครับ วิธีปรับจูนคาร์บูเรเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องศึกษานะครับ แล้วก็ทำการคว้านประกอบทุกอย่างต้องไม่รั่วนะครับ สำหรับคาบูนะครับ แล้วก็เจ้าตัว กระบอกสูบนะครับ ก็ต้องอัดโปรเกนให้แน่นนะครับ และก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับเจ้าเวฟ 110 ตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟปี 1999 นะครับ เป็นตัวแรกเลยของตระกูลเวฟ 110 นะครับ ตัวนี้หลังจากสภาพแรกที่มาเนี่ยเละมากเลยครับ แล้วก็ คือเบาะอะไรก็ไม่มีกรอบก็แตกหมดนะครับ สตาร์ทก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็ทุกอย่างผุหมดเลยครับ โครงสร้างภายในก็ไปหมดเลยครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรอบๆนะครับ ก่อนว่า สภาพหลังบิวแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม จากสภาพนะครับเห็นแล้วครับมันจะ ก็คือดูง่ายๆครับเหมือนรถที่ออกมาจากโชว์รูมเลยนะครับหรือศูนย์เลยนะครับ Honda ชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อน ก็คือทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะครับอุปกรณ์ที่มันเสียหายนะครับแล้วก็เจ้าโครงในก็พ่นสีด้วยนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนของเดิมที่มีก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ไฟหน้า ไฟหน้าก็เป็นตัว ปี 2000 น่าจะเป็น ตัวปี 2001 มั้งตัวนี้ไฟ2ตานะครับเพราะว่าเจ้าไฟสีส้มมันไม่มีครับที่จริงตัวเวฟ 110เนี่ยจะเป็นไฟสีส้ม ก็คือใส่ตัวนี้เพราะว่าตัว ชุดแฟริ่งมันจะมีขายทั่วไปนะครับเยอะ แล้วก็ตอนนี้ก็สติ๊กเกอร์จะเป็นเวฟ 100นะครับเพราะว่าที่จริงของเดิมมันเป็น110นะครับซึ่ง ไอปี 1999 ตัวแรกของเจ้าตัวเวฟ 110เนี่ยมันจะไม่มีตัวสี two-tone นะครับมันจะมีแค่สีเดียว แล้วคราวนี้ได้เปลี่ยน ในสมุดเล่มก็ได้เปลี่ยนเป็นสีเจ้าตัวน้ำเงินดำนะครับก็เลยจำเป็นต้องใส่สติ๊กเกอร์ของเวฟ 100ไว้นะครับ หลังจากการบิวนะครับก็สภาพก็โอ้โหค่อนข้างใหม่นะครับเหมือนออกมาจากศูนย์ Honda นะครับอย่างที่บอกไป อุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็เยอะนะครับเกือบทั้งคัน แค่โครงกับ เครื่องอย่างเดียวนะครับที่ใช้ของเดิมแล้วก็ เจ้าแหวนลูกสูบก็ทำการคว้านแล้วก็ทำการอัดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็เปลี่ยนหมดยันตะกร้านะครับทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้วก็ รวมถึงสายมุงสายไม้แล้วก็ชุดเรือนไม้ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็เจ้าสวิตช์กุญแจก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ส่วนสีภายในก็พ่นใหม่นะครับพวกสีถังอะไรเงี้ย ขัดพ่นใหม่นะครับอันนี้ก็ไปเติมน้ำมันมาก็มีคราบหน่อยน้ำมันหกใส่ครับ เนี่ยพ่นใหม่หมดเลยนะครับผมเก็บใหม่หมดเลยครับ จะมีอยู่ชิ้นเดียวที่ไม่มีขายนะครับหาแทบตายก็ไม่มีก็คือเจ้าเนี่ยครับเจ้า U-box ตัวเล็กเนี่ยไม่มีขายมันก็แปลกอยู่นะครับ น็อตเลือดเปลี่ยนใหม่หมดนะครับพวกน็อตสเตนเลสใส่เลยนะครับหกเหลี่ยม ตัวไหนเปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนทั้งคันนะครับเพราะว่าสภาพเดิมนี่ก็เละหมดนะครับ ล้อก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับรวมถึงเจ้าตัวพักเท้าตัวนี้ ทุกชิ้นนะครับเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็มีตัวนี้สั่งมาผิดก็เลยใช้พ่นสีใช้ตัวเก่าไปก่อน ครับตัวคันเบรกก็ยังแข็งแรงอยู่ครับเหล็กหนาด้วย แล้วก็อันนี้ก็พ่นสีใหม่ครับ แล้วก็น็อตทรงน็อตสีก็ใส่ไปเลยครับ จะได้แมทกัน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วิ่งเพิ่งวิ่งไปได้12 กิโลนะครับ หน้าปัดเรือนไม้ไฟระบบทำงานได้หมดครับระบบไฟเดินใหม่หมดนะครับเปลี่ยนสายไฟหมดแล้วครับทั้งคันเลยครับ เนี่ยสภาพ 100% นะครับเรียกว่า 95% ก็ได้นะครับหรือ 99.99 ก็ได้นะครับเพราะว่า แค่ ตัวเครื่องเก่ากับโครงแค่นั้น ที่เหลือก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเพื่อนๆฝากกดติดตามช่อง Sommai racing ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีครับ